สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้นะครับผมก็มีนาฬิกาสวยๆเอามาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้ว นาฬิกาในวันนี้นะครับมีทั้งความสวยงาม ความคลาสสิก และความโรแมนติกครับ นี่คือนาฬิกาที่ผมได้พูดถึงในวันนี้ครับ เจ้า Citizen Moon Phase นั่นเองนะครับสำหรับแบรนด์นาฬิกา Citizen หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก Citizen นี่นะครับเป็นแบรนด์นาฬิกาของคนญี่ปุ่น แบรนด์นี้มีอายุมากถึง 103 ปีเลยทีเดียวนะครับ แบรนด์นี้ถูกก่อตั้งครั้งแรกตั้งแต่ประมาณปี 1913 เลยนะครับ แบรนด์นี้นะครับต้องบอกว่าถ้าเราดูสินค้าของเขาเลยเนี่ยจะพบว่าสินค้าของเขานะครับเป็นสินค้าที่มีความคม ความชัด และความละเอียด และก็ความประณีตนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่านาฬิกาแบรนด์นี้ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยความประณีตเพื่อตอบสนองความต้องการของคนญี่ปุ่นนั่นเอง เอาละครับเพื่อนๆรู้จักแบรนด์นาฬิกา Citizen ไปแล้วนะ มาดูนาฬิกาในวันนี้กันดีกว่าว่านาฬิกาในวันนี้มีรหัสรุ่นว่าอะไรนะครับ เอาละมาดูกัน สำหรับนาฬิกาในวันนี้นะครับมีรหัสรุ่นว่า AK5000-54A รหัส caliber ของเครื่องครับคือ 6324 นาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้ระบบเครื่องคือระบบควอตซ์ระบบใช้ถ่านนั่นเองนะครับ เอาละมาดูความสวยงามกัน ถ้าถามผมว่าผมชอบอะไรในนาฬิกาเรือนนี้นะ สิ่งแรกเลยผมชอบความคลาสสิกของหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้ คลาสสิกจากตรงไหนจากตรงนี้ครับในส่วนของ marker นะครับจะใช้ในส่วนของเลขโรมันด้านบน และในส่วนของขีดด้านล่าง marker คือดัชนีบอกเวลา และในส่วนของเข็มสั้นเข็มยาวนะครับก็จะเป็นรูป dolphin hand คือ เข็มแบบรูปดาบนั่นเองนะครับ และเมื่อรวมกับในส่วนของหน้าปัดที่เป็นหน้าปัดด้านหลังสีขาวแบบนี้นะครับทำให้นาฬิกาตัวนี้มีความคลาสสิกและความเป็นอมตะ ต่อมาครับจุดที่ 2 ที่ผมชอบนะ นาฬิกาเรือนนี้มีความโรแมนติกอยู่โรแมนติกตรงไหนตรงนี้ครับ ด้านล่างนี้นะครับคือดิถีบอกวงโคจรของดวงจันทร์หรือ Moon Phase นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถใช้งานได้จริง ถามว่าหลายคนอาจจะสงสัยพี่และตรงนี้ดิถีของวงโคจรดวงจันทร์เนี่ยใช้ทำอะไรนะครับ คืออย่างนี้จะเล่าความเป็นมาให้ฟัง วงโคจรของดวงจันทร์หรือดิถีบอกเวลาตรงนี้นะครับ จะถูกใช้ตั้งแต่ประมาณคริสตศตวรรษที่ 18 แล้วนะครับ เอาไว้ดูดวงจันทร์ดูข้างขึ้นข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ทุกๆ 29.5 วันของเดือน และเอาไว้ดูในส่วนของน้ำขึ้นน้ำลงนั่นเองนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้เราต้องบอกว่าแทบที่จะไม่ได้ใช้เลย ดังนั้น ดิถีบอกดวงจันทร์ตรงนี้หรือ Moon Phase ตรงนี้นะครับ จะถูกสะท้อนออกมาในแง่ของงานศิลปะบนตัวเรือนเวลานั่นเองนะครับ นี่คือความโรแมนติกของนาฬิกาเรือนนี้ ต่อมาจุดที่ 3 ที่ผมชอบนะคือคุณภาพอย่างที่เล่าให้ฟังครับ นาฬิกาเรือนนี้ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้าปัดที่เป็น mineral crystal แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนที่เป็นในส่วนของ stainless steel นะครับ ก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากๆนะครับ และเมื่อเทียบกับราคานะ ผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงเลยนะครับ ราคาเรือนนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นราคาเต็มนะจะอยู่ที่ประมาณ 4,600 บาทครับ แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะจะอยู่ใน rate อยู่ที่ประมาณ 3,200 จนถึง 3,500 บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆลองดูคุณภาพแบบนี้หน้าตาแบบนี้ความคลาสสิกแบบนี้ แต่ราคา 3,000 นิดๆเนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับ คราวนี้มาดูความสวยงามของตัวเรือนตรงอื่นกันบ้างนะครับ เอาละมาดูกัน นี่คือในส่วนของสายครับ สายก็จะมีความแวววาว แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เป็นนาฬิกาแบบคลาสสิกครับ ด้านบน ด้านล่าง ด้านหลังครับ นี่ เป็นของ Citizen นะครับ สวยมาก สังเกตเนื้องานเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ปราณีต ฝาหลังแบบนี้นะครับจะสามารถกันน้ำได้ที่ 50 เมตรครับ ด้านล่างจะเขียนเลยนะว่า Japan Move เห็นไหมฮะ ให้เพื่อนๆดู นี่ Japan Move ตัวเครื่องนะครับ จากประเทศญี่ปุ่น คือราคาประมาณนี้แล้วก็ได้เครื่องจากญี่ปุ่น ผมถือว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ นี่ คราวนี้มาดูขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเรือนกันบ้าง ขนาดและน้ำหนักของตัวเรือน นาฬิการุ่นนี้นะครับมาด้วยขนาดอยู่ที่วัดจากทางซ้ายไปทางขวาจะมีขนาดอยู่ที่ 41 มิลเท่านั้นเองนะครับ ด้านข้างของตัวเรือนหรือความลึกของกรอบจะอยู่ที่ประมาณ 10 มิลเท่านั้น 10 มิลเนี่ยรู้สึกยังไงก็คือบางเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าบางมากนะครับ น้ำหนักนาฬิการุ่นนี้มีน้ำหนักเพียงแค่ 130 กรัมเท่านั้นเอง น้ำหนักเรียกได้ว่าน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่นะครับ ใส่แล้วมันกำลังพอดีข้อมือเลย เวลาใส่บนข้อมือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมขอใส่ให้เพื่อนๆดูดีกว่า เพื่อนๆจะได้เห็นภาพชัดเจนครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยครับ ผมว่ามันคลาสสิกนะ แล้วมันก็สวยมากๆด้วยนะครับ เห็นไหม สุดท้ายนะครับ ขอสรุปเลยแล้วกัน ถ้าใครอยากได้นาฬิกาที่มีความคลาสสิก ความสวยงาม แล้วก็ความโรแมนติก ที่สามารถใส่ได้ทุกวันเนี่ย ผมขอแนะนำนาฬิการุ่นนี้เลยเจ้า Citizen AK5000-54A ผมแนะนำนาฬิการุ่นนี้เลยครับ ผมบอกเลยว่าสวยมาก และอยากให้ทุกคนนะ ได้ไปลองจับในเคาน์เตอร์ของ Citizen และเพื่อนๆจะชอบเหมือนผมครับ โอเค วันนี้ขอแนะนำไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และเจอกันคลิปถัดไปครับ บอกเลยว่า โอ้โห มีนาฬิกาดีๆมาอีกแน่นอนครับ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ